สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งเหมือนเดิมนะครับวันนี้มีเรื่องราวอัปเดตข่าวสารของน้องแอ้มชลธิชามาฝากกับคุณผู้ฟังกันนะครับโดยน้องแอ้มชลธิชานะครับยื่นหนึ่งเจ้าภาพจ้างงานทั่วไทยนับเป็นปรากฏการณ์ของศิลปินขวัญใจมหาชนนะครับที่มีแฟนคลับให้การตอบรับอย่างท่วมท้นอย่างน้องแอ้มชลธิชาแชมป์รายการดวลเพลงชิงทุน 21 สมัยเจ้าของเพลงฮิตคำสัญญาที่ชานุมานที่ล่าสุดนะครับงานแน่นเอียดเลยจนไม่มีเวลาพักผ่อนโดยก่อนหน้านี้นะครับถึงกับต้องร้องเพลงทั้งน้ำตาบนเวทีมาแล้วครับเนื่องจากป่วยแต่ด้วยความที่รับงานไว้ล่วงหน้าแล้วก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานให้จนจบถือว่าเป็นศิลปินที่ทั้งเก่งทั้งเสียงดีแล้วก็ยังมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานสูงอีกด้วยครับโดยน้องแอ้มชลธิชานั้นนะครับได้รับการเจรไนจากครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติเขียนบทเพลงให้หนึ่งเพลงกับเพลงคำสัญญาที่ชานุมานที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเพียงหนึ่งวันทำให้เพลงดังกล่าวนั้นทะลุ1ล้านวิวไปในเวลาอันรวดเร็วครับและล่าสุดเพลงดังกล่าวก็ทะยานสู่7ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแถมเพลงคำสัญญาที่ชานุมานนั้นยังฮิตติดชาร์ตบนหน้าปัดวิทยุหลักๆทั่วไทยอีกด้วยครับล่าสุดนะครับ Facebook ของน้องแอ้มชลธิชานั้นได้โพสต์ภาพงานเผยว่าพรุ่งนี้คือวันที่16พฤศจิกายนนะครับมาเจอแอ้มได้ที่สนามธนาชัยโค้งแตงโมอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีมาเจอกันนะคะเรียกว่าฮอตฮิตข้ามภาคกันเลยทีเดียวครับแบบนี้ถ้าไม่เรียกว่าดังจะเรียกว่าอะไรถูกไหมครับแอ้มชลธิชานะครับปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนชานุมานวิทยาคมจังหวัดอำนาจเจริญและอาศัยอยู่กับคุณตาคุณยายที่ตำบลโคกสารอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับโดยแอ้มชลธิชานั้นได้สมัครเข้าแข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนโดยเธอใช้เวลารอนานเป็นปีเลยนะครับกว่ารายการจะเรียกมาแข่งขันซึ่งการแข่งขันครั้งแรกเธอก็ต้องเจอกับนนท์หนองบัวลำพูนะครับแชมป์45 สมัยและเธอก็สามารถโค่นแชมป์ลงได้ปัจจุบันแอ้มชลธิชานะครับมีเพลงที่ปล่อยมากับค่ายเพลงซองเดอในเพลงคำสัญญาที่ชานุมานซึ่งเป็นผลงานจากปลายปากกาของครูสลาคุณวุฒิเพลงบอกเล่าผ่านน้ำเสียงทรงพลังของแอ้มชลธิชาโดยในวัยเด็กนั้นแอ้มชลธิชานะครับชอบร้องเพลงมากและก็เริ่มประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่9 ขวบในงานเล็กๆนะครับที่จัดขึ้นที่อำเภอและเธอก็คือผู้เข้าแข่งขันที่อายุน้อยที่สุดบนเวทีนั้นแล้วครับแม้เธอจะไม่ชนะแต่เธอก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นและก็กล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นด้วยจึงได้เดินสายประกวดร้องเพลงอีกหลายเวทีเลยโดยมีคุณยายเป็นคนสอนเรื่องการร้องเพลงให้เธอมาตลอดครับเรียกว่าเป็นศิลปินที่น่าจับตามองและก็มาแรงอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับน้องแอ้มชลธิชาแชมป์รายการดวลเพลงชิงทุน 21 สมัยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเธอคนนี้กันต่อไปนะครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ